นี่ค่ะ สบู่เนี่ยคือมันเป็นสบู่ฟอเร่ทีนี้ประมาณว่าใช้หมดแล้วใช้หมดในการที่ดับกลิ่น ถามว่ามันดับได้ไหมได้ถ้าผสมน้ำเยอะๆแต่ แต่ว่าเนี่ยผสมน้ำอ่ะ กะละมังกะละมังเล็กกะละมังอะค่ะล้างจานหมดเลยไม่เหม็นกลิ่น แบบถ้าไว้หลายวันเนี่ยใช้ต้องใช้พวกนี้ในการดับกลิ่นถ้าไม่ใช้พอใช้แฟบ ก็แฟบมันก็ลื่น ส่วนไอ้ สบู่สไลด์อ่ะ มันก็จะล้างได้แต่ว่ากลิ่นมันยังมีอยู่ นะคะสบู่สไลด์ค่ะ อันนี้ก็ไอ้ไลบอนค่ะ อันนี้นะคะอันนี้คือ นี่คือเอามาล้างจานเพราะว่า คือแบบ มันคราบมันฝังลึกไง ก็เลยต้องใช้นี้ แล้วก็ ที่ที่อยู่เนี่ยคือหมดโอ้โห แบบเต็มไปด้วย แมงวันอะ ก็ต้องแบบ เอาโปรเทคเนี่ยแหละจะเอาอยู่ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะว่าจะเอาอยู่เปล่า เนี่ยค่ะนี่แล้วลองรูปดู นี่พริกที่ติดนานก็หาย เดี๋ยว อันนี้คงเห็นผลง่ายค่ะ เดี๋ยว จะเอาน้ำในนี้ ไปราด สิ่งที่ ขยะที่เรากินค่ะ อ่าใส สะอาด นี่ พริกที่ติดก็หายหมด ไม่ติดอะไรเลย ขอบขอบ ขอบขอบก็ ใช้มานานแล้วมันก็เลยจะมี คราบเปื้อนเป็นธรรมดา นี่เดี๋ยวจะเอา เดี๋ยวจะเอาหม้อ ที่ใส่น้ำ ไป ราดให้แมง มีแมงวันออก นี่ใช้เดตตอลนะคะเนี่ย สีเขียว เนี่ยค่ะ ราดตรงที่แมงวันอยู่เยอะๆนี่แมงวันบินหนีไปหมดเลย จริงๆนะเนี่ย ไม่ได้แกล้งรีวิวค่ะ นี่ค่ะแมงวันออกมาตรงนี้เอ้ยเต็มเลย แค่ค่ะ เดี๋ยวมันก็ออกไปเองค่ะพวกแมงวัน เพราะว่าคาบนี้มันมา นี่ไม่มีแมงวันเกาะใบไม้เลย